สวัสดีเพื่อนๆชาววิกเตอร์ทุกๆคนนะครับ ก็เมื่อสักครู่นะครับ เราคงได้ฟังเนื้อหานะครับของโค้ชจ๋าเนาะผมว่าดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็เหมาะกับซีซั่น2นะตอนนี้เลยนะฮะที่มันอาจจะเกิดระลอก2นะฮะผมว่าเซต Absolute Health นะครับ <coughs> หรือแม้กระทั่งตัวแอลกาเทียมนะฮะน่าจะเป็นตัวหนึ่งเลยที่สามารถเพิ่มยอดขายและแตกลายสินค้าได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับ ส่วนวันนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากจะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่น่าจะช่วยเพื่อนๆนะครับ ในการเปิดใจกับเพื่อนๆได้ดีมากๆเลยนะครับ ในเรื่องของจุดเด่นของ Legacy นะครับ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับเพื่อนๆปีนี้เนี่ย Legacy เนี่ยเข้าสู่ปีที่6แล้ว นะครับ เข้าสู่ปีที่6แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าสิ่งหนึ่งเลยครับสำคัญมากก็คือ เวลาเรามีโอกาสไปเล่าให้เขาฟังเนี่ยจะทำยังไงให้รู้สึกว่า Legacy ที่คุณมีอยู่เนี่ยมันใหญ่มากพอ มันเป็นโอกาสที่สุดยอดที่เขาสามารถที่จะรับโอกาสตัวนี้แล้วเข้ามาสร้างธุรกิจได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ลองมาดูกันนะผมจะมี keyword แล้วก็อยากให้เพื่อนลองแคปหน้าจอนะครับ ลองไปฝึกฝนดูแล้วกันนะครับ ว่าเราจะสามารถพูดเรื่องราวตรงนี้ได้ยังไงบ้าง ไม่จำเป็นจะต้องพูดทุกเรื่องนะฮะแต่เราควรรู้หลาย ๆ เรื่องไว้ครับเผื่อหยิบมันมาใช้เนี่ยมันสามารถใช้ได้เลยนะครับ วันนี้ผมมาในหัวข้อที่ชื่อว่าจุดเด่น WHY Legacy ปี 2020 นะฮะยังไงขอบคุณผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจก่อนนะฮะยังไงขอเสียงปรบมือให้กับพี่ทอมธเนศลีลาพรโค้ชผู้สอนงานนะครับ พี่เตี่ยงพี่ชมพู่นะครับ พี่เมฆพี่แมวพี่จานะครับ แล้วก็ครอบครัวของเรานะครับเดอะวิกเตอร์ด้วย นะครับ ปกติเวลาเราไปคุยสปอนเซอร์เนี่ยเพื่อนๆที่อยู่ในซูมตอนนี้ 109 คน เวลาเราไปคุยเราคุยอะไรกันบ้างครับ เวลาเราไปคุยเราไปคุยอะไรกันบ้าง เดี๋ยวต้องบอกเพื่อนๆกันครับ อีกไม่น่าจะเกินสักเดือนถึงเดือนครึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งอาวุธนะฮะที่ช่วยเราในการสปอนเซอร์ได้ดีมากก็คือ แฟ้มสปอนเซอร์ในเวอร์ชันของ Victor นะครับ เร็วๆนี้จะออกมาให้กับเพื่อนๆนะครับ ในระหว่างนี้เพื่อนๆอาจจะเก็บมาเป็นภาพ แล้วก็เอาแยกมาเป็นอัลบั้มนะฮะ ไว้เปิดใจก่อนก็ได้นะครับ จริงๆเวลาเรามีโอกาสไปสปอนเซอร์กับคนหนึ่งคนนะครับ เราจะเล่ากันทั้งหมดประมาณ 4 เรื่องนี้นะครับ ทำไมเราถึงมาทำธุรกิจนี้ Why Joy Why Network Why Legacy แล้วก็ Why System แต่เราจะทำยังไงครับให้หนึ่งเรื่องราวที่เราไปเล่าให้เขาฟังเนี่ยมันดูกลมกล่อมมันดูน่าสนใจผ่านจาก4เรื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่เพื่อนๆเนี่ยอยากจะต้องลองฝึกฝนดู โดยเฉพาะสำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังก้าวสู่การเป็นโทปาสและไปการเน็ตและสูงขึ้นไปหนึ่งทักษะที่คุณควรมีเลยก็คือ 3 4 5 ถูกต้องไหมครับ 3P โปรโมทอะไรบ้าง 4Y สปอนเซอร์ด้วยอะไร และ 5 บทบาท บทบาทที่เราจะทำไปทำเคสกับโค้ชหรือบทบาทที่เราจะไปทำเคสกับทีมงานของเรา และผมว่านี่แหละครับคือ 4Y ที่เราควรจะมีทักษะ ในการออกไปสปอนเซอร์ในการพูดคุยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาเขาเรียกว่าแกะรอยให้กับเพื่อนๆแล้วกันนะว่า WHY Legacy ในยุคนี้ในปีที่ 6 นี้จะพูดยังไงให้มันดูน่าสนใจนะครับ น่าสนใจเลยใช่ไหมฮะสำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับ เรามาดูไปพร้อมๆกันครับ จุดเด่น Legacy นะครับมีหลายเรื่องมากๆแต่ถ้าแยกย่อยออกมานะครับมันก็จะมีทั้งหมดประมาณ4 part หลักๆบริษัทครับสินค้าครับแผนแล้วก็คนสำเร็จที่เกิดที่คืออยู่ในทีมของพวกเรา เรามาดูกันในแต่ละช่วงแล้วกันนะครับว่าแล้วถ้าวันนี้ผมจะพูดว่า Legacy อ่ะมันน่าสนใจยังไงบ้างผมจะหยิบยกเรื่องราว3เรื่องนี้มาเป็นองค์ประกอบ เจ้าของบริษัทครับความมั่นคงครับแล้วก็ Ecosystem เป็นยังไงบ้างครับอันแรกก่อนนะครับถ้ามีคนมาถามผมว่าทำไม Legacy มันถึงน่าสนใจนะครับผมว่าอย่างแรกเลยครับคือเจ้าของคือพี่วันโชติกวันครับ ท่านทั้งเป็นคนที่หนึ่งก็คือเป็นคนเหมือนสองร่างอยู่ในร่างเดียวครับคือเป็นคนที่มีคุณธรรมจริยธรรมและก็เป็นคนหนึ่งที่เคยผ่านธุรกิจเครือข่ายด้วยก็เลยเข้าใจนะครับทั้งใน part ของการเป็นเจ้าของบริษัทผลิตสินค้าทำในเรื่องของการขนส่งโลจิสติกต่างๆแล้วก็เข้าใจใน part ของการเป็นนักธุรกิจออกไปทำตลาดงานภาคสนาม เพราะฉะนั้นครับเขาบอกว่าแผนไม่ดีเปลี่ยนได้ สินค้าไม่ดีเปลี่ยนได้แต่เจ้าของไม่ดีเปลี่ยนยากนะฮะเพราะฉะนั้นครับผมว่าอย่างแรกเลยครับคือเจ้าของคือพี่วันดีมีคุณธรรมและเข้าใจเครือข่ายนี่คือเรื่องแรกเลยครับดีมีคุณธรรมและเข้าใจเครือข่ายอย่างที่สองครับ เรามี support หลังบ้านอย่าง1577ต้องบอกงี้ครับ1577คือ Home Shopping อารมณ์คล้ายๆเหมือนทีวี Direct กันนะครับแต่มีบริหารงานมา10กว่าปีแล้วก็ถือเป็นแบบระดับ top ของการทำ Home Shopping นะฮะไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องของโลจิสติกเรื่องของ Warehouse ในการโกดังสินค้าต่างๆเนี่ยเขาค่อนข้างเชี่ยวชาญและค่อนข้างมี connection ทั่วประเทศและทั่วโลกเลยนะฮะในการที่แบบดิวสินค้าดีๆเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่านี่คือ backup ขนาดใหญ่เลยครับที่ทำให้เรามั่นใจมากว่าทำไมเราถึงสามารถ co กับขนส่งระดับประเทศอย่างเคอรี่ได้นะครับอันที่3ก็คือเรามีทุนจดทะเบียนทั้งหมด100ล้านอันนี้สำคัญนะฮะ นี่เป็นข้อมูลหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆนะฮะว่า บริษัทเครือข่ายส่วนใหญ่ 99.99% ครับไม่มีบริษัทไหนครับทุนจดทะเบียนเกิน5ล้านบาท บริษัทยักษ์ใหญ่ของเมืองไทยนะครับยังทุนจดทะเบียนในวันเริ่มต้นคือ2ล้านแล้วก็ยัง2ล้านอยู่ณตอนนั้นนะฮะจนถึงปัจจุบันก็คือทุนจดทะเบียนแค่2ล้านแต่ Legacy ครับทุนจดทะเบียนทั้งหมด100ล้านชำระเต็ม เพื่อนๆลองนึกภาพดูครับคนหนึ่งคนทำธุรกิจส่วนตัวและเขาเอาเงินไปการันตีในแบงก์เลยว่าไม่จะเกิดอะไรขึ้น100ล้านเนี่ยถ้ามันเกิดความเสียหายอะไรเกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่จะเอามาชดใช้ตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านกะทำในระยะยาวแล้ววัดความสำเร็จของธุรกิจนี้นะครับไม่แค่เพียงยอดขายนะครับสิ่งที่พี่วันพูดเสมอๆคืออะไรไหมฮะ ท่านวัดความสำเร็จจากจำนวนคนที่ประสบความสำเร็จใน Legacy เป็นตำนาน และท่านลองคิดดูนะครับว่าผ่านมาแค่ 5-6 ปีเราเห็นการวางรากฐานของบริษัทที่ พันกว่าล้านก็จริงนะฮะแต่ผมมองภาพว่า Legacy จะเป็นหมื่นล้านแสนล้านในอนาคตและจะเป็นมรดกตกทอดถึงลูกหลานคุณในอนาคตได้อย่างแน่นอนและอยู่เกิน100 ปีแล้วคงอยู่ไม่ถึงละฮะแต่คุณลองดูนะครับว่างานที่คุณกำลังสร้างเนี่ยมันส่งต่อไปถึงลูกหลานคุณแบบชั่วลูกชั่วหลานได้เลยอ่ะผมว่าเนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่คุณสามารถขายภาพใหญ่เลยว่าสิ่งที่คุณกำลังสร้างนะครับมันไม่ได้จบแค่ตัวคุณนะแต่มันสามารถส่งต่อไปถึงลูกหลานคุณลูกหลานคุณอาจจะพูด WHY Legacy ไม่เป็นพูด Reborn ไม่ได้เขียนแผนไม่เป็นคุยสิทธิประโยชน์5คงไม่เป็น แต่ผมเชื่อว่าเขาไปซื้อของเป็นครับและเขารับมรดกที่คุณสร้างให้เขาได้เลย นี่คือเรื่องแรกครับก็คือเจ้าของคือพี่วันโชติกวันนะครับอย่างที่สองครับก็คือการเติบโตที่สวนกระแสมากๆถ้าผมจะคุยนะฮะผมจะคุยเลยว่าในช่วงที่ผ่านมาผมไม่รู้ว่าเศรษฐกิจข้างนอกเป็นยังไงแต่ Legacy เติบโตสวนกระแสมากตั้งแต่มีโควิดซีซั่น1หรือแม้กระทั่งซีซั่น2นะครับเติบโตทุกเดือนครับมกราคมกุมภามีนา พฤษภาหรือมิถุนาที่ผ่านมายอดก็ break record ในทุกๆเดือน เติบโตอย่างต่อเนื่องทุกๆเดือนครับมี new high ตลอดระยะเวลา และที่ผมตื่นเต้นคืออะไรไหมครับเพื่อนๆปีที่แล้วผมอยู่กับ Legacy มา ยอดทั้งปีนะครับ 1,600 ล้าน ปีนี้แค่5เดือน15วันยอดธุรกิจ Legacy 1,000 ล้านครับ ปีนี้ผมบอกเลยว่าทางผ่านคือ 2,500 ล้านวันนี้เราจะดู Legacy โตหรือโตไปพร้อมเลย Legacy ดีครับเพื่อนๆที่อยู่ในซูมตอนนี้โตไปพร้อม Legacy ดีกว่าถูกต้องไหมฮะแล้วที่3อย่างที่3นะครับที่ผมสามารถเอามาขายได้คือพฤษภาที่ผ่านมามีคนที่สามารถสร้างรายได้หลักล้านบาทต่อเดือน นะครับในแผนธุรกิจสิทธิประโยชน์5คุ้มถึง3รหัสตอนนี้มีวันทั้งหมดประมาณ8นะครับและเดือนที่ผ่านมามีอีก1รหัสคือ9รหัสทั้งหมดแสดงว่ามันมีคนประสบความสำเร็จได้จริงครับ ดูง่ายๆครับอย่างตัวเราที่เข้ามาจากโค้ชในทีมเราก็มีเขาเรียกว่าเศรษฐกิจเงินในกระเป๋าที่ดีขึ้นมากๆจากการมาทำ Legacy จริงไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่านี่คือสิ่งที่ชี้ให้เห็นเลยครับว่า Legacy เติบโตมากๆอีกอย่างหนึ่งครับก็คือ Ecosystem เวลาเราจะขาย Ecosystem ผมจะขายอย่างนี้ครับว่าผมถามนิดนึงว่าเพื่อนๆมีไลฟ์สไตล์แบบไหนครับที่ชอบ นั่งร้านกาแฟ เล่นฟิตเนสนะครับกินอาหารคลีนใส่เสื้อผ้าสวยๆหรือนู่นนี่นั่นแต่เมื่อก่อนทุกอย่างนะครับมันคือค่าใช้จ่ายของเราทั้งหมดเลยที่เราเนี่ยใช้จ่ายในเรื่องพวกนี้ไปแต่วันนี้ดีไหมถ้าเราเปลี่ยนไลฟ์สไตล์แต่ไลฟ์สไตล์ที่เรามีสามารถมันมีได้ที่ Legacy แต่เป็นรายได้เป็นกิจการให้กับเราและมี income ครับมาหลายๆช่องทางจากกิจกรรมที่เราชอบอย่างที่เรารู้นะฮะว่าเดี๋ยว Legacy กำลังจะมี Fit Studio มี Healthy Food นะครับมีร้าน Design Cafe แล้วเดี๋ยวมีอีกหลายๆ partner เข้ามาแสดงว่าต่อจากนี้ครับทุกการจับจ่ายของเราต่อจากนี้นะครับจะกลายเป็นรายได้กับเราเนี่ยผมเพิ่งดูLegacy ขอบล่าสุดเนี่ยนะครับมีสเปรย์ช่วยในการนวดหลังได้ด้วยนะฮะคืออนาคตพูดนี้คือไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ในอนาคตเนี่ยคุณสามารถมาจับจ่ายใช้สอยใน Legacy แต่ทุกอย่างมันเป็น PV กลับมาเป็นรายได้กับคุณได้ด้วยผมว่านี่คือระบบนิเวศที่มันสามารถอยู่ด้วยตัวมันเองได้ซึ่งผมว่าผมตื่นเต้นมากๆเลยนะกับสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นนี่คือภาพใหญ่ที่เราสามารถขายเรื่องราวของ Legacy ได้ และถ้าผมจะสรุป Legacy ครับ Legacy คือธุรกิจ4 No เพื่อนๆจำไว้เลยครับคือธุรกิจ4 No นะครับ No แรกก็คือ No Store ครับเราไม่จำเป็นจะต้องมีหน้าร้านเป็นของเราเองแค่เราเป็นหุ้นส่วนร่วมกับ Legacy No stock ครับเราไม่จำเป็นต้องมีคลังสินค้า Legacy ทำส่วนนี้ให้หมดแล้วนะครับ No staff ครับไม่ต้องปวดหัวเรื่องของพนักงานไม่ต้องสต็อกสินค้าในปริมาณมากๆไม่ต้องปวดหัวเรื่องของการจ่ายเงินเดือนพนักงานและสุดท้ายคือ No stang ครับคุณมีทุนน้อยคุณก็สามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆจาก shelf เล็กนะครับไปสู่ shelf ใหญ่ในอนาคตได้หลากหลายมากๆเลยครับนั่นคือเรื่องแรกก่อนก็คือ part ของบริษัท part ที่2ครับที่ผมจะคุยก็คือสินค้าครับ สินค้าของ WHY legacy ผมจะคุยหลักๆ3เรื่องนะฮะก็คือนะครับเรื่องของ3 High Reborn และก็ Marketing ต่างๆเรามาดูกันครับอย่างแรกครับผมจะพูดถึงเรื่องของมาตรฐานสินค้ามาตรฐานสินค้า Legacy ครับผมบอกว่ายืนหนึ่งครับเรื่องของมาตรฐานมากๆนะครับยืนหนึ่งเราสังเกตง่ายๆครับตอนนี้ถ้าเราซื้อโฟโรซ่าทำไมมันมี31เม็ดครับ ทำไมมันมี31เม็ดเพราะโรงงานที่ผลิตให้กับเราครับเรามีการตรวจสอบคุณภาพทุกล็อตนะฮะ ขึ้นเครื่องตรวจมวลวัดนะฮะเขาเรียกว่ามาตรค่าวัดในเรื่องของปริมาตรของเขานะครับปริมาณของเขาเนี่ยมันขาดไปแค่ประมาณ 0.001 คือถ้าเป็นนัยยะคือมันแทบจะไม่ขาดเลยแต่ Legacy ไม่ยอมนะครับในส่วนของการที่จะไม่ควบคุมคุณภาพทางโรงงานนะครับเลยจะต้องมีการ เพิ่มให้อีก1เม็ดนะครับในทุกล็อตต่อจากตรงนี้นะฮะซึ่งเป็นอะไรที่รับผิดชอบต่อผู้บริโภคมากๆเลยยืนหนึ่งครับเรื่องของมาตรฐานสินค้าอย่างที่สองที่ผมจะคุยเลยครับก็คือดังดีแล้วก็ปลอดภัยดังคืออะไรครับเราใช้นวัตกรรมที่ล้ำสมัยที่สุดก็คือ High Innovation ดีคืออะไรครับเราใช้ High Quality ก็คือโรงงานผลิตที่ได้มาตรฐานสากลเท่านั้น และก็ High Care ก็คือปลอดภัย นะครับในการตรวจสอบคุณภาพในทุกๆล็อตและ3ครับคือมีการรับประกันคุณภาพสินค้าด้วยมีการรับประกันคุณภาพสินค้าและอย่างที่4ผมแถมให้ครับ Legacy คือสินค้า5ปอครับ เพื่อนๆที่อยู่ตอนนี้106คนนะฮะรู้ไหมฮะ5ปอคืออะไรบ้างครับถ้าใครรู้พิมพ์มาบอกผมหน่อยฮะ5ปอก็คือประโยชน์ประหยัดประสิทธิภาพปลอดภัยรับประกันความพอใจครับ จริงๆผมอยากจะแถมอีก1ปอนะฮะไปซื้อซะนะครับใช้สินค้าที่อื่นอาจจะแค่ดูดีใช้สินค้าที่นี่ดูดีและมีสตังค์แน่นอนครับนี่คือมาตรฐานสินค้าของ Legacy นะครับอีกส่วนหนึ่งครับก็คือ Reborn Reborn เนี่ยทำไมถึงโดดเด่นและแตกต่างและเป็น Blue Ocean เพราะอย่างแรกครับโภชนาการของเราเนี่ยต้องเรียกได้ว่าการลดไขมันที่ถูกวิธีคือต้อง3ครบ2คลีนนะ ครบมื้อครบมือ ครบมื้อครบหมู่สมส่วนคลีนปรุงและก็คลีนสารพิษ และ Legacy นะครับโดยเฉพาะ Reborn เนี่ยต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์คือโภชนาการที่ครบจริงๆ2ครับเรามีผลลัพธ์ที่โคตรชัดเจนเลยเนี่ยแค่เพื่อนๆที่อยู่ใน Victor เนี่ยผลลัพธ์ก็ชัดมากๆเรามีมากกว่าเป็นหมื่นๆรีวิวนะฮะและเป็น Blue Ocean ตรงที่ว่าเชื่อไหมครับเพื่อนๆคนไทยยังไม่เข้าใจ ในการลดน้ำหนักอยู่เลยรู้สึกว่าการลดน้ำหนักคือ การลดน้ำหนักคือการลดเอาน้ำหนักออกจากตาชั่งแต่จริงๆไม่ใช่ครับการลดที่ยั่งยืนและไม่กลับมาโยโย่อีกคือลดที่ไขมันครับ ซึ่งเขาไม่รู้ว่าจริงๆลดที่ไขมันเนี่ยโภชนาการสำคัญถึง 80% ถ้าคุณรู้เรื่องราวแบบนี้คุณไปบอกเล่าให้เขาฟังนะผมเลยว่าคุณจะเป็นเจ้าของตลาดที่คนยังเข้ามาจับจองได้ไม่เยอะเลยทีเดียวนะครับอย่างที่3คือเรามี brand ambassador หลากหลายวงการและเรามี Reborn Idol ครับนี่คือบุคลากรนะครับของคนมีชื่อเสียงในประเทศเวลาผมจะพูดถึงว่ามันปลอดภัยไหมมันตกค้างไหมผมพูดง่ายๆชัดๆเลยครับโปรเมทานครับ นักกีฬาไตรกีฬา นักกีฬาทีมชาติไทยทานครับ AVAD นี่ก็คือพูดได้ถึงเลยว่านักกีฬาทานเนี่ยเขาต้องมีการตรวจสารกระตุ้นอยู่แล้วครับในทุกล็อตในทุกครั้งที่เขามีการแข่งขันแสดงว่าถ้านักกีฬาทานได้เราทานได้อย่างแน่นอนเรามีคนหุ่นดีนะครับโอ้โหแบบนี่คือคนหุ่นดีที่ไม่ใช่ดารานักแสดงครับแต่เป็นนักธุรกิจที่เป็น 7 up ขึ้นไปที่เขาเป็นReborn Idol นะครับที่มี fat ผู้หญิงต่ำกว่า 20 ผู้ชายต่ำกว่า 15 นะครับและที่สำคัญนะครับเรามีระบบนะครับ Support Marketing แบบโอ้โหอย่างที่เรารู้กันนะครับงาน Passive Reborn 6 ที่ผ่านมาเราเห็นการเปิดตัวแล้วแล้วเดี๋ยวจะเปิดให้ใช้อย่างเป็นทางการมันจะเป็นการยกระดับและความเป็นมืออาชีพมากๆอยู่ในนี้เลยครับยิ่งถ้าใครนะครับ เริ่มมีฐานลูกค้าที่เยอะมากขึ้นคุณสามารถเก็บเป็น portfolio ของคุณเลยในการที่คุณนะครับจะเอาไปโชว์ให้กับผู้มุ่งหวังหรือว่าคนที่สนใจในการดูแลว่า คุณดูแลเนี่ยมาหลายคนมากเลยที่เห็นผลลัพธ์เรามีการเรียนการสอนมากมายเลยทีเดียวครับนี่คือความเป็นมืออาชีพของตลาดรีบอลของเรามากๆนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับตลาดเงินไวทำเงินไวอย่างตลาดกาแฟ เวลาเราชวนคนส่วนใหญ่ทุกวันนี้ครับเราสามารถโชว์ได้2ตลาดหลักๆนะครับเงินไวลงทุนน้อยไม่เสี่ยงอย่างตลาดกาแฟและเงินนานอย่างตลาดรีบอนคุณก็ต้องเป็นคนหนึ่งครับที่พูดถึงว่าทำไมกาแฟทำเงินกาแฟแลกเงินมันถึงสามารถทำเงินได้เร็วคุณต้องเขียนให้เขาเห็นภาพครับว่า tier ราคาที่มันมีมันสามารถทำให้คุณคืนกำไรเนี่ยตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณลงทุนเพียงแค่ 2,500 บาทได้ยังไงบ้างนะครับนี่ก็คือในส่วนของสินค้าของ Legacy ผ่านไปแล้วนะครับบริษัทสินค้าอย่างที่3ครับ ก็คือในเรื่องของแผนธุรกิจ แผนธุรกิจเวลาผมคุยนะครับผมจะคุย5คุ้มผ่าแผน3ข้อและเปรียบเทียบเปรียบเปรยให้เขาเห็นครับว่าของเราโดดเด่นกว่ายังไงบ้างนะครับเรามาดูกันนะครับ อันแรกก่อนก็คือสิทธิประโยชน์5คุ้ม เพื่อนๆต้องมั่นใจนะครับว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ต้องพูดสิทธิประโยชน์5คุ้มให้คุยแล้วมันคุ้มจริงๆที่เขาได้เป็น partner ผมลองมีโอกาสนะครับได้คุย5คุ้มกันหลายๆคนนะผมสังเกตเลยครับว่าถ้าเราคุยและเขาเห็นภาพใหญ่เขาจะรู้สึกเลยครับว่านี่ไม่ใช่ direct sale นี่ไม่ใช่เครือข่ายแต่นี่คืองานที่ชวนคนมาเปลี่ยนวิถีชีวิตครับได้อย่างแท้จริงนะครับ ติดตามก็ได้นะครับในแผนธุรกิจสิทธิประโยชน์5คุ้ม by โค้ชต้านะครับตอนนี้มีคนดูแล้ว559คนนะฮะ599ครั้งนะฮะถือว่าเป็นคลิปยอดนิยมพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะแต่ศักยภาพแผนเนี่ยยังดูกันค่อนข้างน้อยนะฮะแต่บอกได้เลยว่าละเอียดมากๆเลยนะฮะแล้วก็ อยากให้เพื่อนๆลองติดตามดูแล้วกันนะครับอันนี้ถ้าผมจะสรุปอย่างนี้ครับว่า เราต้องสรุปให้ได้ครับว่าแผนของธุรกิจ Legacy นะครับมันมีข้อดีของแผนธุรกิจยังไงบ้างทำง่ายมีระบบ placement นับยอดซื้อไม่จำกัดจำนวนชั้นมาก่อนมาหลังไม่สำคัญคือตำแหน่งแซงกันได้นะครับและได้เปอร์เซ็นต์ที่เท่ากัน อย่างที่2ครับคุณต้องคุยให้เราเห็นภาพว่า Legacy มีหลากหลายช่องทางมากกว่า7ช่องทางยังไงบ้าง นะครับคุณลองไปดูคลิปของผมเพิ่มเติมนะครับและอีกส่วนหนึ่งเลยคือคุณต้องเปรียบเทียบแผนเป็นกับบางครั้งที่คุณอาจจะไปสปอนเซอร์ใครบางคนที่เคยทำยักษ์ใหญ่ หรือแผนแบบอื่นๆมาอันนี้ผมพอเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆแล้วกันนะครับนี่คือผมก็เพิ่งอัดคลิปไปเมื่อ4วันที่แล้วนะครับคุยนอกรอบยังไงให้เปิดใจนะครับผ่าน Victor Channel นะครับ5คุ้มบวก 3P คุณลองดูครับผมขายมุมมองพอสมควรครับว่าคุย5คุ้มยังไงให้เขาเปลี่ยนจาก user มาเป็นนักธุรกิจและมาสร้างธุรกิจกับเราดีมากๆครับคลิปนี้ เรามาดูกันครับว่าเวลาผมเปรียบเทียบแผนเนี่ย ผมจะเปรียบเทียบแผนยังไงบ้างนะครับ ถ้าเป็นเรื่องนี้ก่อนนะครับถ้าเป็นเรื่องนี้นะครับในเรื่องของแผนในส่วนของแผนแบบทรงกระบอกกับสามเหลี่ยมคว่ำอันนี้ผมเปรียบเทียบง่ายๆแผนธุรกิจส่วนใหญ่ ร้อยละประมาณ 99.99 นะครับจะเป็นแผนแบบเขาเรียกว่าสามเหลี่ยมคว่ำ สามเหลี่ยมคว่ำคืออะไรครับคนใหม่ ที่เพิ่งมายอดเขายังน้อยครับ เขาก็เลยได้จำนวนข้อและเปอร์เซ็นต์ที่น้อยๆครับแต่คนที่มาก่อนที่เป็นเขาเรียกว่าผู้นำครับ เขายอดเยอะครับ เขาก็เลยได้จำนวนข้อและเปอร์เซ็นต์ที่เยอะๆมากกว่าเราครับเอาง่ายๆคุณดูง่ายลักษณะแผนไหนก็แล้วแต่ที่มีรายได้ไม่รู้กี่ข้อนะแต่คุณเข้าไปเป็นเพื่อนใหม่อ่ะคุณได้แค่ข้อ2ข้อ3ข้อแต่ใครบางคนที่อยู่มานานเขาได้เป็น10 10ข้ออันนั้นแหละเรียกว่าสามเหลี่ยมคว่ำหมดถ้านึกภาพเห็นง่ายๆนะครับเขาเรียกว่าแผนแบบกางเกงในนะครับ <laughs> นี่แผนแบบกางเกงในนะเป็นแบบสามเหลี่ยมคว่ำนะครับแต่แผนของ Legacy จะเป็นแผนแบบเขาเรียกว่าทรงกระบอกครับทรงกระบอกหมายความว่าทั้งคนใหม่ และผู้นำ ยอดผู้นำยอดมากคนใหม่ยอดน้อยจำนวนข้อและเปอร์เซ็นต์คือได้เท่ากันครับได้เท่ากันตั้งแต่ตำแหน่งแรกจนถึงตำแหน่งสูงแต่เพียงแต่ว่าคนที่อาจจะมาก่อนเราเขาอาจจะมีปริมาณเครือข่ายที่มากกว่าเราเขาก็เลยอาจจะมีเขาเรียกว่าจำนวนยอดที่เยอะกว่าแต่เปอร์เซ็นต์และจำนวนข้อคือเราได้เท่ากันนี่คือเรื่องแรกเลยครับที่ผมเนี่ยจะ แบ่งปันนะครับในเรื่องการเปรียบเทียบแผน อันที่สองครับก็คือเราไม่ต้องไต่ขั้นบันไดอะไรคือการไต่ขั้นบันไดครับ ไต่ขั้นบันไดก็คืออย่างนี้ครับ แผนบางแผนนะครับมันจะต้องมีการไต่เปอร์เซ็นต์ขึ้นไปคุณถึงจะได้เปอร์เซ็นต์จำนวนข้อและเพิ่มขึ้นยกตัวอย่างเช่นนะครับสมมติแล้วกันนะครับคุณมีสัก 6,000 แต้มคุณอาจจะได้สัก 9% ถ้าคุณได้ 10,000 แต้มคุณอาจจะได้สัก 12% แต่ถ้าคุณได้ 150,000 แต้ม คุณอาจจะได้ 21% แต่ถ้าคุณได้แค่ 90,000 แต้ม คุณอาจจะได้แค่ 18% ครับ คำถามก็คือสมมุตินะ คุณสะสมมาได้ 140,000 แต้ม 140,000 แต้มยังไม่ถึง 150,000 แสดงว่าคุณได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ 18% เฮ้ยแต่ว่ามันขาดไปแค่10,000 แต้มเองนะ แต่10,000 แต้มเนี่ยมันเป็นเงินอยู่ที่ประมาณ 3-4 หมื่นเลยครับสมมุตินะฮะสมมุติ ทำยังไงดีครับจะเกิด2เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับก็คือเปลี่ยนที่เก็บครับ เปลี่ยนที่เก็บครับจากคลังสินค้ามาเป็นที่บ้านเราอย่างที่2ครับบริโภคมากขึ้นโดยที่อาจจะไม่จำเป็นถึงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นแผนแบบขั้นบันไดนะครับมันจะมีข้อจำกัดในลักษณะแบบนี้แหละครับนี่คือสิ่งที่ผมเปรียบเทียบได้แต่ Legacy มันไม่มีการปิดยอดที่ต้องปิดขึ้นตำแหน่งเพราะไม่ว่าจะเป็นคุณจะเป็น Onyx Garnet Diamond Blue Diamond คุณได้เปอร์เซ็นต์เท่ากันตั้งแต่ตำแหน่งแรกจนถึงตำแหน่งสูงนะครับนี่คือสิ่งที่ผมจะเปรียบเทียบนะฮะในอันที่2อันที่3ก็คือ เราเปลี่ยนที่ซื้อครับไม่ได้เปลี่ยนที่เก็บ ทำไมเปลี่ยนที่ซื้อครับคุณดูง่ายๆครับ Legacy สมัคร500เป็นนักธุรกิจคือ 1,000 PV เพื่อเป็น BO ใช้เงินประมาณ6ไม่เกิน 7,000 บาทถูกต้องไหมฮะ และคุณซื้อในแต่ละเดือนก็คือคุณซื้อแค่เดือนละประมาณ 1,500 บาทขั้นต่ำก็คือ250 PV แสดงว่าการบริโภคมันคือการบริโภคมีผู้บริโภคจริงๆซื้อกินซื้อใช้เราอาจจะใช้ปริมาณค่อนข้างมากแต่มันมีการซื้อซ้ำได้สูงเลยฮะและมันคือการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคอย่างแท้จริง และเหมาะกับค่าครองชีพของคนไทยนะครับอันนี้คืออันที่3นะอันสุดท้ายครับคือเราไม่มีการปิดโค้ดใหญ่เพื่อขึ้นตำแหน่งของเรามีโค้ดเดียวครับก็คือ 1,000 PV เท่ากับ BO ถูกต้องไหมฮะตำแหน่งแรกตำแหน่งสูงก็คือ BO นี่คือ Business Owner คือคุณรับรายได้ครบทุกข้อแล้วแต่บางแผนธุรกิจให้คุณตั้งข้อสังเกตครับว่าถ้ามันมีเกิดโค้ดเล็กโค้ดกลางแล้วก็โค้ดใหญ่ และถ้าเขาบอกว่าการเปิดโค้ดใหญ่ๆใช้เงินประมาณ 50,000 70,000 100,000 เนี่ย เขาจะเอาผลประโยชน์บางอย่างมาให้คุณเห็นว่าเฮ้ยถ้าคุณเปิดโค้ดใหญ่คุณจะได้ครบหมดเลยนะแต่ถ้าคุณเปิดโค้ดเริ่มต้นคุณจะขาดทุนบางข้อที่คุณอาจจะได้ไม่ครบ นั่นแหละครับมันก็เลยเป็นการกระตุ้นทำให้เราต้องเปิดโค้ดใหญ่ด้วยแต่ Legacy ไม่มีโค้ดเล็กโค้ดกลางโค้ดใหญ่มีโค้ดเดียวครับก็คือ BO และยังสามารถสะสมได้ด้วยเพราะฉะนั้นมันเป็นเครือข่ายธรรมชาติจริงๆที่ใช้ดีและบอกต่อนะครับนี่ก็คือแบบเอาแบบง่ายๆไว้ก่อนนะครับและของเราคือเครือข่ายผู้บริโภคไม่ใช่เครือข่ายนักลงทุนนะสังเกตง่ายๆถ้าเป็นเครือข่ายนักลงทุนจะเป็นการระดมทุนจะเอาคล้ายๆเหมือนเน้นการชวนคนและชวนคนเอาเงินมาลงทุนและมีค่าหัวคิวมีนู่นนี่นั่นแต่เราไม่มีครับเราเป็นการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นผมสรุปง่ายๆครับ แผนของเรานะครับเป็นแผนแบบเนี่ยแหละครับก็คือแบบทรงกระบอกนะครับไม่ต้องไก่ข้ามบันไดเปลี่ยนที่ซื้อครับและไม่มีการเปิดโค้ดใหญ่นะครับนี่ก็คือในส่วนของแผนธุรกิจทีนี้ครับผมมาให้เพื่อนๆดูในส่วนนี้เพิ่มเติมนะครับก็คือในส่วนของการว่าแล้วส่วนสุดท้ายนะครับนอกจากบริษัทนะครับสินค้า แผนธุรกิจอีกส่วนหนึ่งที่ผมอยากให้ดูและให้เพื่อนๆนะครับมีการพูดถึงจุดเด่นในส่วนนี้ก็คือคนสำเร็จในทีมเราครับ upline ที่เป็น Ruby ในทีมของเราความหลากหลายของอาชีพนะครับแล้วก็ผลสำเร็จของ upline ของโค้ชของคนที่เข้ามาใช้เครื่องมืออย่างธุรกิจ Legacy ดูง่ายๆครับ นะครับเนี่ยถ้าเราโปรโมทโค้ชในทีมของเราโค้ชในทีมเราก็หลากหลายโปรไฟล์มากๆครับอย่าง ซ้ายมือสุดของผมนะฮะก็คือพี่แมวฐานนลินทร์ศิลเลิศรัตนาพรนะครับปัจจุบันก็เป็น Sapphire Director รายได้หลักแสนนะฮะก็จะอดีตทำงานประจำ เปิดร้านขายเสื้อผ้า เคยทำ telesales ปัจจุบันก็เป็นคุณแม่ลูกสองนะครับที่ตอนนี้ตัวเล็กมากๆแล้วก็สามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจ Legacy ได้คุณจาอดีตนักข่าวสายการเมืองทำงานประจำมาก่อนเงินเดือนแค่ประมาณหลักหมื่นแต่พอเปลี่ยนเครื่องมือนะครับขยันผิดที่10ปีไม่รวยขยันถูกที่ปีเดียวก็รวยได้ปัจจุบันรายได้เดือนประมาณ1.2 ล้านเฉพาะ2เดือนล่าสุดได้รายได้กับ Legacy ไปเกือบประมาณ2,500,000 กว่าบาทลองคิดดูนะฮะว่าเครื่องมือนี้มันเปลี่ยนชีวิตคนได้สุดๆขนาดไหนโค้ชเมฆครับนันทพงษ์ร่มเย็นจากอดีตหนุ่มแบงค์เจ้าของกิจการมีรถบรรทุกให้เช่านะครับมีตู้น้ำหยอดเหรียญเคยเปิดโรงเรียนกวดวิชาทหารมานะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็มากับความเสี่ยงที่ลงทุนไม่รู้ไม่มีวันที่สิ้นสุดนะฮะแต่ปัจจุบันนะครับก็มาเลือกเครื่องมือธุรกิจ Legacy แล้วก็ประสบความสำเร็จเป็น Diamond Director ในทีมของพวกเราด้วยนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับพี่โค้ชเพนนะครับพักชุดาอภิจัตเดโชนะครับจากคนที่สุขภาพแย่ไม่แข็งแรงเป็นมะเร็งเลยด้วยซ้ำนะฮะเป็นอดีตในทิวยาเจ้าของร้านอาหาร มาทำธุรกิจ Legacy ครับ5ปีปัจจุบันก็เป็น Ruby Director นะครับรายได้หลักแสนแล้วเลยทีเดียวนะครับคุณพลอยจากแม่ค้านะครับขายของเปิดท้ายขาย gift shop ไม่เคยมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจ Legacy ก็มาประสบความสำเร็จในธุรกิจ Legacy นะครับ5ปีครึ่งนะครับสร้างปรากฏการณ์มากมายนะครับปัจจุบันรายได้เดือนละประมาณ 400,000 เกือบ 500,000 บาทนะครับส่วนผมเองเนี่ยก็พูดตามตรงเลยครับไม่เคยทำงานประจำไม่เคยทำงานอะไรมาก่อนเลยผมทำเครือข่ายเป็นอาชีพเดียวนะครับในระยะเวลาประมาณ10ปีกว่าๆเพราะฉะนั้นเนี่ยพิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าธุรกิจนี้ทำเงินได้จริงสำเร็จได้จริงนะครับหรือแม้กระทั่งพี่กุ้งนะฮะเป็นนะครับผู้เชี่ยวชาญนะครับในด้านการตกแต่งเรื่องเกี่ยวกับพวกแสงต่างๆนะครับในบ้านนะครับเขาเรียกว่า electronic professional นะฮะหรือถ้าภาษาไทยเขาเรียกง่ายๆว่าช่างไฟฟ้าแต่แกดูแลโครงการใหญ่ๆนะครับพี่กุ้งนะฮะหน้าเด็กมากๆนะฮะตอนนี้พี่ติ๊กนะครับคุณแม่ลูกสองนะครับเป็นแม่บ้านนะครับเคยเป็นอดีต telesales มาด้วยนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็ทั้งคู่ก็ประสบความสำเร็จเป็นระดับ Ruby Director นะครับหลากหลายโปรไฟล์เลยทีเดียวนะครับพี่จอยโค้ชจอยของเรานะครับ จากแม่ค้าขายยำขายส้มตำนะครับเมื่อก่อนฉายาอ้วนล่ำดำแก่นะฮะตอนนี้โอ้โหแบบเป็น Reborn Idol ด้วยแล้วครับแล้วก็ประสบความสำเร็จมีรายได้หลักแสนนะฮะตอนนี้หุ่นโหดมากๆเลยนะครับพี่จอยนะครับหรือแม้กระทั่งพี่โอโอภาสหอมนากับคุณมดอัชราหอมนานนะฮะก็พี่โอก็เป็นเจ้าของกิจการนะครับแปรรูปอาหารทะเลนะครับมีกิจการอยู่แล้วนะครับเป็นนายหน้าเป็นนักลงทุนด้วยคุณมดก็เป็นคุณครู C9 แล้วนะฮะทั้งคู่ไม่ได้มีวิกฤตนะฮะแต่มองเป็นวิสัยทัศน์แล้วก็มาสร้างธุรกิจปัจจุบันก็เป็นตำแหน่ง Sapphire Director นะครับก็มีรายได้ประมาณ 150,000 กว่าบาทพี่กันพี่เงียบเป็นคุณครูกับแม่ค้านะครับมาด้วยเรื่องของวิกฤตเลยมีหนี้มาประมาณเกือบ2ล้านนะฮะแต่ปัจจุบันปลดหนี้ได้แล้วก็ประสบความสำเร็จกับ Legacy เป็นตำแหน่ง Emerald ตอนนี้รายได้เกือบ 300,000 บาท ต่อเดือนแล้วเลยทีเดียวนะฮะนี่ก็คือโค้ชของเราเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมกำลังชี้ให้เพื่อนๆเห็นว่าเรามีทีมที่มีมืออาชีพครับและประสบความสำเร็จได้จริงเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายเราก็บอกเลยครับว่าไม่ว่าคุณจะต้องการอะไรนะครับ ในธุรกิจนี้นะครับผมว่าความสำเร็จมันได้หลายมิติมากรายได้ครับสุขภาพการยอมรับนะครับส่งต่อเวลาอยู่กับครอบครัวนะครับ เป็นมรดกได้นะครับการท่องเที่ยวโอ้โหต้องเรียกได้ว่าแฮชแท็กว่าเที่ยวฟรีจนเป็นภาระกันเลยทีเดียวนะครับที่นี่ประสบความสำเร็จได้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากฝากเพื่อนๆครับลองอาจจะมีโอกาสได้ลองดูคลิปนี้ย้อนหลังนะครับหรืออาจจะไปดูในส่วนของเขาเรียกว่าจุดเด่น WHY legacy 2020 ของผมก็ได้นะครับใน Victor Channel นะครับผมว่าประมาณแค่ประมาณ25 นาทีแล้วคุณลองค่อยๆลองฝึกในการพูดภาพใหญ่ดูครับผมเชื่อว่าคุณจะได้นักธุรกิจคุณจะได้ใครบางคนเข้ามาจุติในองค์กรคุณอย่างแน่นอนนะครับและผมเชื่อว่าถ้าคุณลองพูดเรื่องราวแบบนี้ได้เป็นนะฮะเราจะเป็นคนหนึ่งครับที่มีใบสมัครเข้ามาเพิ่มและสามารถทำให้1คนกลายเป็น1เครือข่าย1คนกลายเป็น1สายงาน1คนอาจจะเป็นรูบี้ในสายงานของคุณก็ได้สำหรับผมวันนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับสำหรับ WHY Legacy ครับ
ยอดมากเลยครับขอเสียงตบมือให้กับคุณต้ายิ่ง